เดินถ่ายรูปมาเกือบจะสุดสะพานแล้ว ตรงคอสะพานเนี่ยใกล้ๆเนี่ยอุจจาระเต็มไปหมดเลยระวังเขาจะมาถ่ายตอนเช้า 6 โมง ตอนนี้ไม่มีแล้วเดี๋ยวตอนเย็นมาอีกรอบหนึ่งแต่ช่วงเช้าเยอะที่สุด เพราะนั้นมาที่นี่ต้องเอาผ้าปิดปากใครที่อนามัยเอาผ้าปิดปากแล้วก็ถุงเท้ารองเท้าให้มิดชิด ไม่งั้นเป็นเชื้อโรคตายเลย เนี่ยคอสะพานเนี่ยเยอะเลยอุจจาระปัสสาวะเขาถ่ายเรี่ยราด อินเดียมีส้วมใหญ่สุดในโลก นะอันนี้ใกล้ๆถึงตลาด จะเลยฝั่งไหม จะข้ามแม่น้ำเนรัญชรามาอีกฝั่งหนึ่งฝั่งคยาฝั่งตัวเมือง
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี เนี่ยตรงนี้เป็นตลาด ก็จะเป็นตลาดสดผักผลไม้มีครบทุกอย่าง เดี๋ยวจะไปดูตลาดเขาว่าสดจริงๆหรือเปล่า เนี่ยเจอแล้วสุนัขรออยู่ ขายไก่ขายไก่สดๆไก่ซีพียังอายเลยเนี่ย ขายไก่ขายไก่เนี่ยสุนัขรออยู่2 ตัว รอกินเศษอาหาร เนี่ยข้างหน้าจะเป็นวัดพม่า